ข่าวดี รัฐบาลเตรียมออกมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนรอบใหม่ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นฟังทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเอามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ เพจแจ้งข่าวประกันสังคม แจ้งข่าวดีนะคะ รัฐบาลเตรียมออกมาตรการเยียวยารอบใหม่ ช่วงปลายปีนี้ค่ะ ให้กับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ที่อยู่ในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้ง สิบ สาขานะคะ เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายที่อยู่ในธุรกิจ เอส เอ็ม อี สิบ สาขา คาดว่าจะเป็นการเติมเงินในโครงการใช้จ่ายของประชาชน ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เยียวยาผู้ประกันตนรอบใหม่ปลายปีนี้ สำหรับมาตรการดังกล่าว สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ จะนำเสนอในที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ เพื่อพิจารณาในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ เป็นการให้เติมเงินสภาพคล่องเพื่อจูงใจให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ ที่มีลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คนเข้าจดทะเบียนในระบบค่ะ เยียวยาผู้ประกันตนรอบใหม่กระตุ้นการใช้จ่ายนะคะ สำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศล็อกดาวน์นะคะ ตามคณะรัฐมนตรีวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประกันสังคมเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยา เข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้ประกันตนค่ะ โดยได้เริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ให้กับผู้ประกันตนทั้ง สาม มาตรา ตั้งแต่คนละ สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท และ หนึ่งหมื่น บาท ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้ม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ รอบสอง ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รอบที่สอง ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือนนะคะ และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สาม จังหวัดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ ยังมีผู้ประกันตนจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับสิทธิการเยียวยา สำนักงานประกันสังคมจึงเปิดให้ใหม่นะคะ หากไม่ได้สิทธิ์ให้ยื่นทบทวนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนรอบเก็บตกให้ทุกสัปดาห์ค่ะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โอนเงินรอบเก็บตกมาตรา สี่สิบ วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ การโอนเงินเยียวยานะคะ ล่าสุดค่ะ ประกันสังคมได้อัปเดตไทม์ไลน์การโอนเงินเยียวยาประกันสังคม อัปเดตสิทธิ์นะคะ สามารถตรวจสอบกันได้แล้วค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนเงินมาตรา สามสิบสาม รอบสอง ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนเงินมาตรา สี่สิบ รอบหนึ่งและรอบสอง พื้นที่ สาม จังหวัดชลบุรี นครศรีอยุธยา และฉะเชิงเทราค่ะ โอนเงินมาตรา สี่สิบ รอบหนึ่งและรอบสอง ใน สิบ จังหวัดแรกนะคะ กลุ่มที่ตกหล่นค่ะ และวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนเงินเก็บตกนะคะ มาตรา สี่สิบ ผู้ที่โอนไม่สำเร็จค่ะ ขั้นตอนการทบทวนสิทธิ์นะคะ สำนักงานประกันสังคมชี้แจงการยื่นทบทวนสิทธิ์ รับเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เฉพาะผู้ที่ได้สถานะไม่ได้สิทธิ์นะคะ และเช็คสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ ใช้บัตรประชาชนที่มีเลข สิบสาม หลักนะคะ แบบฟอร์มที่สามารถยื่นกรอกทบทวนสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ สามารถดาวน์โหลดได้นะคะที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ เงื่อนไขของผู้ที่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ มาตรา สามสิบสาม ค่ะ เป็นผู้ประกันตนที่อยู่กิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดเยียวยานะคะ ใน เก้า ประเภทกิจการค่ะ มาตรา ยี่สิบเก้า ผู้ประกันตนที่มีฐานทะเบียนเป็นผู้ประกันตนใน ยี่สิบเก้า จังหวัด เยียวยาภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมาตรา สี่สิบ ผู้ประกันตน สิบสาม จังหวัดแรก ที่สมัครภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจ่ายเงินให้ภายในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สิบหก จังหวัดนะคะ หลังที่สมัครและชำระเงินในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำเอามาฝากกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ